สวัสดีค่ะ ช่อง Sawitta Chanle วันนี้ เราจะมารีวิว หม้อหุงข้าวใบใหม่นะคะ ที่เราซื้อมาใหม่ มันจะเป็นหม้อที่ทำกับข้าวแบบ ตุ๋น ต้มทอดอะไรได้หมดนะคะ หุงหุงข้าวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู เราเพิ่งไปถอยมา อันนี้จะเป็นของแถมนะคะ ของแถม น่าจะเป็นแบบที่ตักตักของออกจากหม้อนะคะ เป็นทัพพี อันนี้ก็จะเป็นฝาหม้อที่เป็นกระจก ใสๆเลยนะคะ ข้างในก็จะมี อันนี้ ถาดรอง อันนี้ใบรับประกันนะคะเฮ้ย คู่มือการใช้งาน ก็จะเป็นหม้อประมาณนี้นะคะ ข้างข้าง ตรงตูดมันก็จะเป็นแบบ ที่เสียบไป ที่เสียบไฟความร้อน อันนี้ก็จะเป็นแผงไฟ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น ปลั๊กไฟอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เสียบปลั๊กไฟนะคะ นี่ก็จะเป็นตูดหม้อ มันจะเสียบเข้ากันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราได้หม้อใบนี้แล้วเราก็จะทำ มีการแบบว่าเราจะทำเมนูอาหาร วันละหนึ่งอย่างลงคลิปนะคะ เราจะลงในคลิป ในช่อง Sawitta Chanle นะคะ เราจะมา พาทำกับข้าวทำอาหารทำอะไรแบบ ลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ถาด ถาดสแตนเลสนี่ก็จะเป็นแบบ อันนี้ก็เป็นเป็นรูเห็นไหมคะ เป็นรู เพื่อที่ เราจะเอาไว้อุ่นหรือว่านึ่งของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถาด หม้อหม้อตัวเนี้ย พอเรา พอเราใส่ ใส่น้ำเข้าไปแล้วก็เอาถาดซึ้งเนี่ยเขาเรียกซึ้งเนี่ยข้างบนเนี่ย เราก็จะเอาเอารอง เอารองเสร็จแล้วเราก็จะอุ่นของบนถาดนี้ได้เลยนะคะ บนถาดนี้ได้เลย เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาหม้อ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยที่เขาแถมมาก็คือ แบบ เราจะเอาตั้งไว้ข้างในเพื่อที่จะเราจะอุ่นของหรือว่านึ่งปลานึ่งผักหรือว่านึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ปิดฝาแล้วก็เปิดใช้ปกติ ที่เราตัดสินใจซื้อตัวนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่า เราจะทำแบบพวกอาหารพวกรีวิวของ เอ่อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำลงช่องนะคะแล้วทีนี้บังเอิญว่าเอ่อหม้อหุงข้าวใบใบเดิมเนี่ยมันใช้งานมาแบบ หนักหนาแล้วนะคะปีกว่าแล้วทีนี้มันก็พังแล้ว มันปุ่มเลื่อนมันเสียนะคะเราก็เลย ไปเดินดูเราก็เลยไป เตะตาไอ้ตรงหม้ออันนี้นะคะ เราก็เลยตัดสินใจซื้อมาเพราะว่า มันแตกต่างจากหม้อหุงข้าวเพราะว่าหม้อ ใบเนี้ยมันจะ ใช้หุงข้าวก็ได้แล้วก็เราใช้ทอดอะไรก็ได้นะคะ มันมันต่างจากหม้อหุงข้าวทั่วไป เพราะว่ามันจะใช้ทอดใช้ต้มใช้แบบ ทำอะไรอยู่ในหม้อเดียวเบ็ดเสร็จเลยนะคะเราก็เลยตัดสินใจซื้อ เพราะว่ามันมันทำทำทำได้หลายอย่าง แต่ส่วนมากหม้อหุงข้าวที่ ที่หนูทำลงลงช่อง YouTube อ่ะมันก็ทำได้เหมือนกันแต่ว่า มันจะนึ่งนึ่งไม่ได้ค่ะมันไม่เหมือนตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันจะนึ่งได้แล้วก็อุ่นได้นึ่งข้าวเหนียวอะไรได้ หมดเลยนะคะได้ทุกอย่างเราก็เลย เห็นแบบ คุณสมบัติมันโอเคเราก็เลยตัดสินใจซื้อนะคะ ตัวนี้ยังไงก็ช่อง Sawitta Chanle ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะคะเดี๋ยวเรามีคลิปดีๆเด็ดๆเกี่ยวกับอาหารเมนูนู่นนี่นั่นมาแล้วก็เข้าไป รับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะเกี่ยวกับหม้อหุงข้าวหม้อวิเศษนะคะ ก็ คลิปนี้ก็ลากันด้วยแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ